ซูมหาพระ
ตามสบาย
มาพระนู่นน่ะ
เห็นในกระแสบุญเยอะก็เลยขอแวะเวียนมาเที่ยวชมหวังว่าโอกาสหน้าน่าจะมาได้เรื่อยๆพาคณะบุญมาเยี่ยมได้เรื่อยๆมาชื่นชม กราบไหว้และสร้างจิตบุญให้มากขึ้น
มันจะมาง่าย
เพราะเขามันหอมไป
เพราะว่าท่านไม่ให้ไปเรียนมากสำหรับผู้ไม่ต้องเรียน มันอยู่กับที่บุญ มันจะง่ายอยู่
อะไรนะ
เพราะว่าท่านบอกว่าหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องไปเรียนเรามากให้อยู่กับแบบ ไม่ต้องเรียนต้องรู้มันก็เลยมันจะมาง่ายด้วย
เอามาหัวอันนี้ให้โดนหัวใครหัวยาย
ใคร
หน่วยเลยค่ะ
เออ
ไม่ต้องเรียนต้องรู้อะไรให้มากนักแต่ความรู้นะ
เออ
ก็เลย
มันไม่เห็นชัดป่ะ
ตั้งใจว่ามันไม่ต้อง
ใช่
กล้ามาง่ายอยู่
<laughs>
อ๋อดูคุณ
เพราะว่าอย่างเวลา
มัน ไปสวนเลยนะ
หลวงพ่อพูดก็ไม่เคยคิดว่าจะมีญาติโยมเขาสนใจเด้
มันไปสวนเลยเออ อืม
เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมาสนใจมากหรอก
อย่างไม้จันทร์ไม้จันทร์
แต่ว่า
อืม
เวลาทางนี้ออกบวชออกบำเพ็ญ
ไม้จันทร์
ไหน
จะมีอยู่สิ่งหนึ่ง ซึ่งจะติดตัวทางนี้อยู่ตลอดก็คือ กายทิพย์ พวกทวยเทพเทวดา อย่างเวลาเราขี้คร้าน
แล้วเขาตั้งจุดมาร์กนะ
อืม
เขาตั้งกล้องเขา
อย่างเวลาเราขี้เกียจขี้คร้านนอนหลับสบายนี่ท่านก็ไปปลุกให้บำเพ็ญ
จับตรงนี้
ไปปลุกไปพูดไปคุย
เออ
แต่เวลาเราขี้คร้านหน่อยอ่ะไม่เอาหรอกอย่างนี้
เดี๋ยวมันก็ซูมไม่ใหญ่ไม่เห็นหัวเลย
ท่านก็จะบอกไว้ว่า
ซูมให้ใหญ่ปุ๊บแต่จุดมาร์กอยู่ตรงกลาง
ท่านให้คติธรรมอยู่อย่างหนึ่งว่า
เออ
คือถ้าเราเองเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านทางโลกเราจะต้องหาความรู้ทางด้านทางธรรมให้มากที่สุด
เอ๊ะมันก๊อปอยู่ ยังไง
เพราะทำไมเช่นนั้นแล้วเนี่ย สังคมเขาก็จะไปมองว่า
แล้วก็สอนเขา
เรานี้นี่ เขาเรียกว่าแบบไหน ทีนี้อย่างในกรณีของนี้คือกัน ถ้าจะมาเรื่องธรรมะธรรมโมนี่หลวงพ่อไม่รู้หรอกแต่ถ้ามาเรื่องพวกเรานี้หลวงพ่อรู้มากเลย ไอเรื่องปราสาทหงปราสาทหินนี่ ใครยกไม่ได้ใครใส่ไม่ได้อะไรต่างๆนี่ อาจนะ แต่ว่าถ้าสำหรับหลวงพ่อเองคือว่ามันง่าย แต่ถ้าเรื่องปฏิบัติเรื่องอะไรต่างๆเรื่องความรู้เรื่องอะไรต่างๆเรื่องธรรมะหลวงพ่อไม่รู้
ใช่ใช่
แต่พออาตมาพูดเรื่องปราสาทหินเรื่องนครเรื่องอะไรต่างๆพวกแดนทิพย์นี่ไอ้นี่รู้อยู่ แล้วก็เวลาสร้างมันก็จะไม่เป็นอุปสรรค ในที่สุดครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อซึ่งเป็นโพธิสัตว์ เขาเรียกเป็นฤาษีนี่ ท่านก็เลยบอกว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย ความรู้เนี่ย คือมันวัดกันไม่ได้ บางคนเนี่ยรู้จริงๆ แต่ว่า มันไม่มีฐานรองรับ เช่นอย่าง คือไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอยู่ ติดตามเนี่ย คือมากเท่าที่ควร พอแต่ครูบาอาจารย์สิ้นลมหายใจไปปั๊บวัดร้างทันทีเลย มันเหมือนกับว่าความรู้เนี่ยกับฐานบุญเนี่ยมันไม่ balance กัน
อืม
ปู่เห็นแล้วแหละหลายคน ทุกคนเนี่ยในสังคมเนี่ยยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์ แต่วันไหนวันนั้นแหละพอสังขารทิ้ง แผ่นดินปุ๊บขึ้นมาปั๊บ วางแผ่นดินปุ๊บทุกอย่างล่มสลายหมด วัดคนก็ไม่เข้า รูปปั้นก็ไม่มีคนเช็ด บาตรอัฐบริขารครูบาอาจารย์ก็ถูกวางละเกะละกะไปเลย และต่อจากนั้น แต่ละคนแต่ละคนที่เข้าไปวัดก็นักอกนักใจ ไม่สามารถที่จะ เดินต่อไปได้ เพราะว่าตนเองนั้นเนี่ยไม่มีบารมี แล้วก็ครูบาอาจารย์ ก็ไม่ได้ทิ้งทรัพย์สมบัติเอาไว้พอที่จะให้ศิษย์นั้นเนี่ย เอาไว้ดู ต่างหน้า เอาไปพร้อมหมดเลย นับตั้งแต่วันไหนวันนั้นเนี่ย วัดก็ไม่มีคนเข้าธรรมะก็ไม่มีคนกล่าวถึง อัฐบริการก็ไม่มีคนกราบไหว้บูชา และไอ้ที่ว่าอยู่ๆติดตามครูบาอาจารย์อยู่ทุกคนทุกแห่งเนี่ยอยู่ตลอดเนี่ย ไม่สามารถอุ้มภาระของวัดไปได้ ปู่เห็นแล้ว มึงอย่าเอาอย่างนี้เลยไอ้แดงเอ้ยมึงอย่าเอาเลย มันไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ถึงที่ยิ่งใหญ่ ถ้าบารมีมาถ้ามีบารมีมาก บารมีทานจะต้องมากด้วย เมื่อมีบารมีปัญญามากจะต้องมีบารมีทานมากด้วยมันถึงจะ balance กันมันถึงจะไปด้วยกันได้
เอาไหมเอาเก้าอี้พอไหม เป็น ป้า
ต้องยอมเขานะ
อยากจะนั่งยูทูบกับเขาไหม
วัดบางแห่งครูบาอาจารย์บางท่านนี้เนี่ย
นั่งสบายนะ
ไม่รู้ว่าท่านตายมาตั้งแต่พศไหน เพียงแค่แต่ได้ยินชื่อปั๊บมันขลังนะ แค่คนไปกราบไหว้บูชาเขาประสบความสำเร็จนะ ไอ้นี่นี่น่าคิด ว่าเบื้องหลังของภิกษุรูปนั้นครูบาอาจารย์รูปนั้นเนี่ยท่านสร้างทานอะไรเอาไว้ เพียงแต่แค่ว่าคนเอ่ยคนพูดถึง คนน้อมแค่นั้นแหละ ทำไมปาฏิหาริย์ของธรรมเนี่ย
กินคนเดียว
จึงเข้าไปช่วยเหลือเขาได้โดยที่ว่า ไม่มีอาณาเขต และไม่จำกัดกาลเวลา ครูบาอาจารย์เหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่บำเพ็ญทานบารมีมา มาก แล้วจะไปพูดเรื่องอะไร แดงเอ้ย ไอ้ความรู้ความสามารถไอ้ความรู้อะไรต่างๆเนี่ย ปู่เห็นมานักต่อนักแล้วแหละ พอแต่ครูบาอาจารย์ทิ้งปั๊บ ทิ้งสังขาร ทุกสิ่งทุกอย่างจะล่มสลายไปพร้อมกับครูบาอาจารย์ ปู่นี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ถ้ามึงมา ถ้ามึงเกิดมาครั้งเดียว ปู่จะให้แผ่นดินของมึงเนี่ยอยู่ถึง 5,000 ปีเลยอ่ะ อยู่ไอ้แบบที่ว่าคนถามว่า ไอ้แดงนี่มันสร้างบุญมาแบบไหนว่าทำไมวัดมันไม่ล่มสลายสักทีอ่ะ
อ๋อ
ปู่นี่ชอบมันอย่างนั้นน่ะ
ยูทูบเบอร์มั้งเนี่ย
และต่อจากนั้นก็จะเล่าเรื่องราวให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องที่มาของ ทาน ไม่มีกาลเวลา และที่สำคัญที่สุด ถ้าบุญกุศลของครูบาอาจารย์ท่านใด ถ้าไม่ประกอบ ด้วยทานบารมี ลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาต่อยอดดูแลวัดต่อ มันก็จะขาดสภาพไป มันก็จะทิ้งให้ร่างก่อนทิ้งให้วุ่นวายก่อน พอแต่วุ่นวายจริงๆปั๊บพอแต่มันเสื่อมจริงๆปั๊บถึงจะมีคนมา ดูแลต่อ ครูบาอาจารย์เห็นแล้วโอ้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องใช่ไม่ได้ นับตั้งแต่วันสร้างนับตั้งแต่วันสร้างวันอะไรต่างๆ ปู่จะแวะเวียนให้คนเนี่ย เดินทางมาให้กำลังใจ ดูแบบไม่อิ่ม ดูข้างคราใดสงสัยข้างครานั่นเนี่ย แล้วก็ไปหาข้อสงสัยว่า มันสร้างได้ยังไง ไอ้คนสงสัยนี่มันไม่ใช่ว่าสงสัยไปคนโง่นะสงสัยเพราะว่า พอคนสงสัยปั๊บคนจะมาทันที มาดู พอเขาสงสัยปั๊บเขาจะต้องขี่รถจากบ้านเขามาเลย